ที่ขณะที่นั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ มันมีสภาวะเหมือนกับ มีมดกัดยุงกัดอะไรเงี้ย จริงแล้วปฏิบัติใหม่ๆนี้ถ้าเริ่มมีสมาธิก็จะมีอาการพวกนี้ ถ้าปฏิบัตินานๆมีไหมก็มี เคยมีอะไรก็มีอย่างนั้น กัดเจ็บกว่าเก่าด้วยซ้ำไปบางที ภาวะพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย เพื่ออะไรก็เพื่อให้ เรารู้จักวางใจ นะมันเป็นทุกขเวทนาอย่างหนึ่งนะ จริงมดกัดนี่ก็ไม่ทำให้ถึงกับตายหรือเป็นอะไรขึ้นมาแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าเจ็บมาก นะ หรือมันเข้าไปกัดได้ยังไง นะ อยู่ในร่มผ้าอยู่ใน จุด ซ่อนเร้นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันเข้าไปกัดได้ยังไงเงี้ยนะ หรือดูก็ไม่มีอะไรบางที นะ นี่พอรู้ว่าไม่มีอะไรต่อไปมันจะวางใจได้ถูก คือไม่สนใจมันไม่ให้ความสำคัญ มันก็จะหายไป นี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นนี่มันพิสดารกว่านี้ โดยเฉพาะภาวะทางจิต นะสภาวะที่มัน เหมือนกับไปรู้ไปเห็นอะไรพิสดาร นะ อย่างเช่นเข้าไปสัมผัสได้กับ รังสีอะไรแปลกๆเนี่ยนะ คลื่น ทางสีสุริยะอะไรอย่างที่วิทยาศาสตร์เขาว่ากัน นะ ที่จริงแล้วมีหลายคนที่เขาสัมผัสได้แล้วก็ พยายามเข้าไปจัดการ นะแล้วคิดว่ามันจัดการได้อะไรเงี้ยแต่แท้จริงแล้ว นะไม่มีใครจัดการอะไรได้หรอกนะ มีทั้งพระทั้งโยมที่ พูดถึงเรื่องพวกนี้ไว้นะโดยเฉพาะพวกที่เขามี ฌาน นะมีอภิญญาจิตพวกนี้นะ แต่เวลาออกมาพูดทีไรก็กลายเป็นเรื่องขำขันของพวกที่ไม่เคยฝึก นะเดี๋ยวจะเกิดโน่นเกิดนี่อะไร น้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรก็แล้วแต่ นะทีนี้พอมันไม่เกิดขึ้นมาคนอื่นเขาก็ขำกัน นะเป็นที่ดูถูกดูแคลนอะไรเงี้ย นะ มันของพวกนี้เป็นของเล่น จะภาวะพิสดารอะไรก็แล้วแต่นิมิตพิสดารอะไรก็แล้วแต่ นะล้วนแล้วแต่เป็นของเล่นนะงั้น ของที่จิตเข้าไปรับรู้ นะแต่รับรู้นี่จริงหรือไม่จริงอีกเรื่องหนึ่ง บางทีมันรับรู้แล้วมันก็ปรุงแต่งของมันเอง ไม่ใช่ของจริง นะ ต่อให้รู้ว่ามันเป็นของจริงแล้วจะยังไงต่อ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันจะเข้าไปจัดการไม่ได้ นะมันเป็นกฎเกณฑ์ของ ธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น นะ อย่างเช่นไอ้คลื่นอะไรพวกนั้นนะในร่างกายของเราก็มี นะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะพลังงานไฟฟ้าที่มีอยู่ในตัวของเรา นะหรือแม้กระทั่ง นะธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยนะ เป็นพลังงานลม ที่มันเคลื่อนไหวอยู่ภายในอะไรเงี้ย นะซึ่งมันมีของมันอยู่โดยธรรมชาติอย่างนั้นอยู่แล้ว มันไม่มีใครเข้าไปทำอะไรได้ มันการเข้าไปรู้ไปดูหรือก็เพื่อให้เข้าใจว่า มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะ ว่าแล้วไม่มีตัวตน เราเขาอะไรที่ไหนซ้ำไป นะ นั่นถ้าเราจะสังเกตดูก็จะเห็นว่า นะ ข้างในข้างนอกเนี่ยอันเดียวกัน นะร่างกายของเราที่เราทนุถนอมว่าไปแล้วก็เปื่อยเน่าอะไรมันไปตามสภาพ แต่นี่ข้างนอกเองมันก็เปื่อยเน่ามันเป็นไปตามสภาพนะ เปลี่ยนแปลงเกิดดับอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนจากอย่างหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง ไม่เคยหายไปไหนเลยนะ จากพลังงานอย่างหนึ่งไปสู่พลังงานอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย ไปสู่สสารอีกอย่างหนึ่งอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา มันเวลาเราเข้าไปเห็นเนี่ยมันอาจจะเรียกชื่อไม่ถูก ไม่รู้จะเรียกชื่อว่าอะไรก็ช่างมัน ดูมันได้เฉยนี่แหละดูเพื่อให้จิตมันยอมรับให้ได้ ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น นี่พอเรารู้บ่อยๆเข้าอาการที่มันหลง กายของตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงใจนะใจนี่ละเอียดกว่านั้นอีก นะ ส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีกทนุบำรุง นะผิวพรรณร่างกายอะไรก็แล้วแต่ที่คนเขาทำกันอยู่ตอนเนี้ย นะก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นสาระอะไรเลย นะใจมันก็จะค่อยๆวางอาการที่จิตก็ไปยึดไปถือเอาไว้พวกเนี้ยลงไปเรื่อยๆนะความรู้สึกว่ากายไม่ใช่เราแขนไม่ใช่เราขาไม่ใช่เราตัวไม่ใช่เราอะไร มันจะค่อยๆกระจ่างชัดมากขึ้น จากนั้นฝึกไปฝึกไปจะเห็นว่าความคิดก็ไม่ใช่เรา นะความรู้สึก รู้ นะขนาดรู้ว่า กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังรู้รสอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ใช่เรารู้ นะเป็นแต่เพียงธาตุรู้ที่ทำงานอยู่โดยปกติอยู่อย่างนั้น ถ้ามันเห็นอย่างนี้ชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วเนี่ยการที่จิตเข้าไปยึดถืออยู่ นะหรือแม้ทั้งความเข้าใจผิดว่าเป็นเราหรือที่เรียกกันว่าสักกายทิฏฐิ นะ หรืออัตวาทุปาทานแล้วแต่จะเรียกชื่อภาษาบาลีเนี่ย นะ อัตตวาทะอุปาทานเนี่ยนะ ก็คือการเข้าไปยึดถือในคำพูดว่าเป็นตัวตน นะ มันไม่ได้ยึดถือตัวตนนะเพราะไม่มีตัวตนให้ยึดแต่ยึดถือในสิ่งสมมติเรียกกัน นะในวาทะที่สมมติเรียกกันมันมีเรามีเขาอยู่ตรงไหนนี่แหละ มันก็จะวางความรู้สึกเนี่ยเบาลงไปเรื่อยๆนะ พอเบาไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้สึกว่า มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรต้องแบก ไม่มีอะไรต้องหามไม่มีอะไรต้องยึดสักอย่าง นะกายก็เบาใจก็เบา นะ อาการของกายโดยเฉพาะทุกขเวทนาทั้งหลายที่เรา เจอมันมาเยอะๆเนี่ยก็จะเห็นเองว่ามันก็จะเบาลงไป ไอ้ที่มันเบาไม่ใช่เรื่องอะไรที่จริงมันก็หนักของมันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละมันก็เปลี่ยนแปลงมันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอไม่มีอะไรเข้าไปแบกก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องหนักอะไร เหมือนหินที่มันวางอยู่เฉยๆนะมันก็หนักของมันอยู่โดยธรรมชาตินะแต่ถ้าไม่มีใครแบกมันก็ไม่ต้องมีใครหนักแค่นั้นเอง นะเมื่อใจไม่เข้าไปแบกกายนี้ นะหรือแม้กระทั่งเมื่อตัวผู้รู้เองไม่เข้าไปแบก ใจนี้มันก็เลยไม่มีอะไรต้องหนัก นะ ไอ้การที่เราเข้าไปสังเกตอยู่บ่อยๆบ่อยๆเงี้ยจะช่วยให้ จิตฉลาด จิตมันฉลาดขึ้นคำว่าฉลาดคือกุศล จิตเป็นกุศล มากขึ้นมากขึ้น นะวันที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม นะแต่ในการทำงานที่จะเป็นการปฏิบัติธรรมได้คือ อาการที่ใจในขณะที่ทำอะไรอยู่ก็ตามมันเป็นกุศล นะใจที่จะเป็นกุศลต้องเป็นยังไงก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ นะเพราะว่าสติเจตสิก นะปัญญาเจตสิกพวกเนี้ยนะมันเกิดกับใจที่เป็นกุศลเท่านั้น นะอกุศลเกิดไม่ได้ นะ เพราะในตัวที่ปรุงแต่งให้มันเป็นกุศลได้เนี่ยนะก็ต้องเกิดกับใจที่เป็นกุศล นะ เพราะในขณะที่ทำอะไรอยู่แล้วมีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้อยู่เนี่ยแปลว่า มันทำงานทุกชนิด แล้วมันเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วย นะไม่แยกออกจากกัน หรือการทำงานทุกชนิดกลายเป็นการทำบุญ นะอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะไม่แบ่งแยก นี่ถ้าเกิดว่าในขณะที่ทำอะไรแล้วก็ ปล่อยจิตนั้นฟุ้งซ่านเลยเปื่อยแม้กระทั่งขณะที่นั่งสมาธิอยู่นี้ก็ตามก็ไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรม นะเพราะว่าอะไรเพราะใจมันไม่ได้เป็นกุศลใจมันมีโมหะครอบงำ พอโมหะครอบงำ ในการที่เข้าไปรู้ไปเห็นอะไรก็แล้วแต่ก็กลายว่ามันเห็นด้วยความเข้าใจเอาเอง ที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเห็นผิด เห็นผิดคือเห็นอะไรก็เห็นว่า ไอ้สิ่งที่ควรจะเห็นว่าเป็นทุกข์กับเห็นว่าเป็นสุขเนี่ยมันเห็นผิดอย่างนี้ เป็นวิปลาสอย่างหนึ่งเป็นความบ้าภายในจิตวิญญาณอย่างหนึ่ง ไอ้ที่จะเห็นว่าไอ้ต้นเหตุแห่งทุกข์ก็คือตัวตัณหาเนี่ยกลายว่า คนโน้นเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์คนนี้เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ขึ้นมา มันไปมองออกไปข้างนอกนั่นมันไม่ได้มองเห็นภายในตัวเองนะ แต่ที่จะเห็นว่าไอ้ความดับทุกข์ก็คือการดับตัณหาดับความอยากทั้งหลายพวกนั้น ความต้องการทั้งหลายความเห็นแก่ตัวทั้งหลายอะไรเงี้ย ก็กลับกลายว่าจะต้องไปจัดการคนโน้นคนนี้เรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมา มันถึงจะดับทุกข์ได้ มันเลยไปแก้ผิดที่ นะ และแทนที่จะใช้มรรค เป็นเครื่องมือในการที่จะดับทุกข์ นะ มันก็กลายเป็นว่า ไปใช้ กิเลสของตัวเองนั่นแหละก็ใช้ตัณหานั่นแหละ นะเอาความอยากไปดับความอยากอยู่อย่างนั้นนะดับยังไงก็ไม่จบสักที นะ เอาความต้องการความปรารถนาทั้งหลายไปดับความต้องการความปรารถนา นะอยากได้นี่ไปหามาพอได้มาแล้ว มันก็ดีอยู่พักหนึ่งสุขอยู่พักหนึ่งสุขปลอมๆอยู่พักหนึ่งแล้วก็อยากขึ้นมาอีกอย่างนั้น มันไม่จบนะ เพราะนั้นแค่ตัวสัมมาทิฏฐิอย่างเดียวนั่นก็แย่แล้วไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่น นะพอสัมมาทิฏฐิไม่เกิดสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะก็ไม่มาแล้ว นะตามมาไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นในการที่เราน้อมเข้ามาดูอยู่บ่อยๆเงี้ย นะรู้กายรู้ใจอย่างมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยมันช่วยให้มันเห็นตามความเป็นจริง ต่อให้ไม่ได้ไปเห็นนิมิตพิสดารต่อให้ไม่ได้มีสมาธิลึกซึ้งไม่ได้ไปเห็น รังสีอะไรก็แล้วแต่อย่างที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญเลย นะไม่ได้สำคัญเลย สำคัญตรงที่ว่า นะเห็นกายเห็นใจตามที่มันกำลังเป็นอยู่ไหม ในขณะที่รู้เข้าไปที่กาย มันมีนิมิตซ้อนมาหรือเปล่าท่านมีนิมิตซ้อนขึ้นมานะไปเล่นอยู่กับนิมิตอยู่ไปเห็นนิมิตอยู่อย่างนั้นแสดงว่าไม่ได้เห็นกายจริงๆแล้วไม่ได้เห็นใจจริงๆแล้ว มันไปเล่นอยู่กับความคิดของตัวเองอยู่แค่นั้น นะซึ่งมันทำให้เห็นผิด พอเห็นผิดมันจะไปรู้จักทุกข์จริงก็รู้ไม่ได้จะไปดับต้นเหตุแห่งทุกข์ก็ดับไม่ได้อย่างนั้นนะ เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลย นั่งไปก็เคลิบเคลิ้มไปด้วยจิตที่เป็นอกุศล นะเลยไม่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมใช่ไหม นะเดินจงกรมอยู่นั่งสมาธิอยู่ก็ไม่ใช่การปฏิบัติธรรม ปฏิบัติอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อย่างนี้เป็นต้น นะมันไปสังเกตดูให้ดี นะแต่ปฏิบัติธรรมของจริงคือมันรู้สึกตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่น้อมกลับมาดูที่กายที่ใจตัวเองจะทำมางานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ กวาดวัดอยู่ก็ปฏิบัติธรรมล้างส้วมอยู่ก็ปฏิบัติธรรม ฉันข้าวอยู่ก็ปฏิบัติธรรม ต่อให้นั่งสวดมนต์อยู่ถ้ามันฟุ้งซ่าน ง่วงเหงาหานอนอย่างนี้ มันก็ไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนั้น นะไปดูให้ดี สวดมนต์กัน